เสียให้ค่ะ มาพบกับประเด็นเด่นร้อนแรงอีดอกทอง ตอนนี้ฮอตมากอีชาติหมาพวกมึงน่าจะได้ดูแล้วนะอีดอกทอง ที่มีชะนีคนหนึ่งอีควายหน้าตาเหมือนแมวเป้าแมวเหมือนแมวผีนะอีดอกท้าแท็กซี่นี่อีสัตว์บอกพี่เย็ดไหมเย็ดเป็นไหมคุยใหญ่ไหมเย็ดกับหนูไหม burn หีเป็นนะเปล่าอีดอก แล้วข่าวมามีออกมาสองกระแสอีสัตว์บางคนบอกว่านี่นางโดนแท็กซี่ลวนลามก่อนอ่ะกูจะถามแค่นั้นนะในความคิดกูนะอีดอกทองไม่ต้องไม่ได้กูไม่ได้ชี้นำใครอีเหี้ยในความคิดกูกูคิดว่าถ้าเกิดว่ากูเป็นชะนีหนีควายแล้วเกิดแท็กซี่มองลวนลามขนาดนั้นอีสัตว์กูคงจะหวาดวิตกอีดอกทองหวาดระแวงแล้วกูจ่ายตังค์เสร็จกูเดินลงจากรถเลยจ่ายอีควายกูไม่ตั้งสติดีหรอกอีดอกทอง ตั้งสติหยิบกล้องขึ้นมาปั๊บพี่เย็ดไหมเย็ดหนูไหมเย็ดหนูป่ะ เย็ดป้า burn เป็นไหมอีควายเสียสติอีสัตว์ชะนีที่ไหนเลยอีดอกทองกำลังเสียขวัญอยู่อีสัตว์จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดซะขนาดนั้นอีเหี้ยตั้งสติกันหน่อยเช็คสติกันหน่อยพวกมึงไหนอีหน้าหีโอ้โหดูด้วยอะไรด้วยแล้วอีสัตว์ข้ามประเด็นค่ะอีดอกทองด่าชะนีเลยอีเหี้ยรวบตึงเลยค่ะอีสัตว์โอ้โหมั่นมากอีดอกหน้าตายจะก็เหมือนแมวเป้าแมวผีนะอีหน้ารูหีอีแมวโพงอีดอกกล้าท้านัดเย็ดเขานะอีเหี้ยกล้าท้าเย็ดนะอีดอกทองไม่ดูดูเงาหน้าลีควายเย็ดกูนี่ท้ากูหนีหน้าหีกูยังขากเสลดนี่อีควายใส่รองเท้าแตะนี่อีดอกแล้วเอาไปตบหีมึงด้วยอีควายโอ้โหมั่นมากอีสัตว์แดกยามั่นเดือนมั่นอีควาย burn ไหม burn ไหมอีสัตว์มาแถวบ้านกูนี่กู burn ให้อีสัตว์ burn ด้วยอุปกรณ์การเกษตรอีควาย burn ด้วยด้ามจอบนะอีสัตว์จะ burn ให้กระดองหีหักเลยอีเหี้ยเอาให้หีกับหลังหันเลยอีชาติหมา มันอีดอกจมูกแฟบจะติดกะโหลกและอีหน้าหีแล้วยังแคะขี้มูกอีดอกทองจังไรอีควายอย่างมึงนะอีเหี้ยเขาเรียกว่าหีชั่วอีดอกทองหีชั่วช้า อีสัตว์ท้านัดยงนัดเย็ดท้ายงท้าเย็ดอีสัตว์จริงๆตั้งสติก่อนอีดอกกูไม่รู้นะกูก็แค่เชื่อในสิ่งที่ตากูเห็นอีควายเพราะกูไม่ได้นั่งแท็กซี่คันนั้นแต่สิ่งที่กูเห็นก็คืออีดอกทองชะนีนี่มันมั่นเกินอีสัตว์ชะนีเสียขวัญที่ไหนอีดอกทองจับแขนแท็กซี่เขย่าพี่เย็ดซี่เย็ดไหมอ่ะเย็ดไหมอ่ะถามสิหนูหน้าเย็ดไหมอีสัตว์จริงๆคนมีสติและคนที่เป็นผู้ถูกกระทำนะอีควายมันไม่ตั้งสติดีขนาดนั้นเลยอีดอกทองโอ้ยประเทศไทยหน้าหีควยค่ะ โอเคนะคะแยกอีดอกปากเขียวยังกะหีปิงเลยอีหน้าหีกล้านัดเย็ดอีสัตว์ไม่เกรงใจเง่าหน้าเลยอีดอกทองอีเอ็ดดี้อีเฮีย6 7 8แยก